ผมว่าถ่ายไม่ทันแน่เลย
แม่งมีโปรจริง
ผมว่ามันคงใช้โปรแล้วแหละ แม่งโดนทุกดอกเลย
มันไวยิ่งกว่าสเกลอีกอ่ะ
เออ โปรจริงแล้วครับพี่
แล้วบอกผมสเกลงงครับสเกลที่ไหน spy ชัด
โอ้มีโปรมาอยู่ในเซิร์ฟอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ออกไปเลยโปร
โอ้ยิงโดนด้วยโอ้ดีใจมากอ่ะสุดยอด
ตัวไหนโปร ตัวไหนโปร ตัวไหนมันโปรอ่ะ
ที่หนึ่งแดงที่หนึ่งแดง
ที่หนึ่งแดงเหรอ
เออจุดเอ็ก
ขอด่า ขอด่าได้ปะ
เกมง่ายๆแค่นี้มึงยังเล่นโปรอีกเหรอ
ๆเอ้ยแทงกูอีกแล้ว
ฮะชีวิตมึงจะเอาอะไรกิน โอ้
ไม่ใช่ขี้หรือส้วมวะ
ชีวิตมึงจะเอาอะไรกินเกมง่ายๆแค่นี้มึงยังเล่นโปรเลยคนอื่นเขาฝึกฝนกันมึงมาเล่นโปรอย่างนี้ได้ยังไง เอา
ไอ
ฮะ
ออกไปเถอะครับก่อนที่จะโดนด่า
เดี๋ยวภาพนี้ก็ไปอยู่ในกลุ่มดูล็อบบี้อ่ะ
กี้เกิด เดี๋ยว
ไม่จับได้ไม่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมก็โพสต์
ฟังก่อนตะกี้เกิดอะไรขึ้น
ลวนตอนนี้ผมลวนหมดแล้วเนี่ย
ไม่อยากด่านะ เล่น spy ไม่ขึ้น
เฮ้ยตะกี้ได้เห็น engineer โดดดึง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 หรือว่าเขาแหลก
ตอนนี้ผมก็เจอบ่อยนะแต่ไม่คิดว่าจะโปร
ได้แล้วผมได้ช็อตแล้ว
หรือว่าโปร
มันแหลกเกินไป
ปิงมันน้อยนะจะแหลกเหรอ
เอ้ย
ปิงมัน 50กว่าเอง
แม่งไม่ตาย
ไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
ห้านิ่งมากด้วย
ไวเกินอ่ะจริงๆอ่ะ
เออไวเกินไป
17เด
ใคร ใครแฮกหรือว่า
เกมไม่ง่ายขนาดนี้ พวก